จุจูหักแนวดิ่ง
ครับ
นึกถึงเราไปกินอาหารญี่ปุ่นแล้วกันแล้วมีตะเกียบที่เรายังไม่ได้ฉีกอะครับ
อ่ะครับ
อืม
หักแนวดิ่งก็คือฉีกตะเกียบออกจากกันนะครับ
อ้า
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย
ประมาณนั้น
E F M Gentleman Man Man คุยกันครับ
topic ที่เราคุยกับหมอโอ๊ตวันนี้นะครับผมชอบมากถึงขั้น
ครับ
search แบบข้อมูลเยอะมากเช็คท่าเสี่ยงเลี่ยงน้องชายหัก
ประเด็นนี้เราเคยมีการแบบพูดถึงแบบเบาๆไปบ้างแล้ว เรื่องขององคชาตเนี่ยประสบอุบัติเหตุคือหักกลางลำ
หักระหว่างเอ่อมีเซ็กส์
ซึ่งมันเกิดขึ้นจริงๆนะพี่เจมส์คุณหมอเคยบอกแล้ว แต่ว่าเราได้ยินแต่เราไม่รู้ว่าลักษณะเป็นยังไง
มัน
แล้วมันทำยังไงมันถึงเกิดเหตุการณ์ของอวัยวะหักได้
เราก็มีลูกมีครอบครัวแล้วเนอะเรื่องของการมีเซ็กส์เนี่ยเราก็จะผ่านมาประมาณหนึ่งแต่ว่าผมอ่ะไม่เคยเห็นคนรอบตัวมาพูดปัญหาเรื่องนี้
ใช่ ครับ อืม ใช่
จุจูหักแนวดิ่ง
ครับ เนี่ยแค่หักก็งงแล้ว แล้วทำไมมีหักแนวดิ่งแสดงว่ามีหักแนวนอนด้วยสิ
หักของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
เออ
แนวนอนนี่หักยังไง
อาศัยอยู่ในท่าที่มันมันไม่ได้ตั้ง เป็นท่ามิชชันนารี มันก็ดูไม่น่าจะหักง่ายๆนะเพราะเราเป็นคน control
อันนี้สมมุติเป็น
เป็นเป็น
อวัยวะเพศของผู้ชาย
อวัยวะเพศชาย
หักคือหักอย่างนี้เหรอ
เนี่ยสมมตินี้เป็นนี่คือหักอยู่ จริงๆมันควรตรงอย่างนี้นี่คือหักลงมา
อ๋อ อันนี้แนวนอนหรือแนวดิ่ง
อันนี้แนวนอน
แล้วแนวดิ่งมันหักยังไง
ก็อาจจะตั้งแล้วหักอย่างนี้ อันนี้ผมเดานะ
แต่ว่า
พูดเลยจักรจียังไงไม่รู้ว่าเจม
แต่ว่าตอนคือตอนนี้มันเป็นเรื่องใหม่สำหรับเรามาก
ครับ แล้วพี่เจมเคยมีประสบการณ์ที่เกือบจะหักหรือว่ามันมันมีอุบัติเหตุอะไรที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บ
คือผมไม่เคยเอาเซ็กของผมไปเปรียบเทียบกับใครนะแต่ผมว่าผมก็ถือว่าอยู่ในมาตรฐานที่
อ่า ไม่ได้รุนแรง
ดูแลตัวเองดีไม่มีใครเคย complain
<laughs> โอเค
คำว่าไม่มีใครเคย complain เนี่ยก็เสี่ยงต่ออาชีพของผมมาก
ครับผม
ถ้าเมียฟังอยู่นี่คือ
ใช่ใช่ใช่คุยกันได้
มึงพูดถึงใคร
แมนแมนคุยกันครับ
ไอ้การหักแนวดิ่งกับแนวนอนคุณหมอเดี๋ยวช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับว่ามันแตกต่างกันยังไงฮะ
เออ
เดี๋ยวผมต้องเท้าความอย่างนี้ก่อนคือน้องจูเราเนี่ยมันจะไม่มีกระดูกเลยสักชิ้นเดียวนะครับตรงในส่วนที่ต้องออกศึกครับ
ครับ
ครับ
อืม
แล้วก็หลักๆคือเป็นเป็นเนื้อเยื่อเลยครับเป็นเนื้อเยื่อที่ลักษณะคล้ายๆฟองน้ำครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยการทำงานของน้องจูเนี่ยก็คือว่าเอาเลือดเนี่ยเข้าไปคั่งไว้ครับแล้วก็มีการปิดทางทางออกเอาไว้ก่อนนะครับจนกระทั่งเลือดเต็มแล้วมันก็แข็งครับจน
อืม
อืม
ใช้ได้ถ้านึกไม่ออกก็คือให้นึกถึงลูกโป่งของตัวโบโซ่ครับคือตอนแรกอาจจะหดๆเล็กๆอยู่แต่พอมีอากาศแต่ในที่นี้ก็คือมีเลือดเข้าไปเติมเนี่ยมันก็จะแข็งมันก็จะตั้งตรงได้
คือเลือด ครับ ครับ
ยิ่งคั่งมากเลือดยิ่งคั่งมากก็ยิ่งแข็งและยิ่งตรงฮะ
อืม
ทีนี้คำนิยามของคำว่ากระจูหักเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ใช่ว่าหัก
อืม
<laughs> จากน้องจู่เป็นกระจูแล้วนะคุณหมอ
ทีเดียว ครับ ใช่ฮะ
ครับผม
คือคือถามว่ามันหักเนี่ยเหมือนกับเป็นคำพูดที่เหมือนแสดงความเข้าใจมากกว่าแต่จริงๆมันคือการฉีกขาดหรือการแตกของเนื้อเยื่อต่างหากครับ
ครับ อืม
อ๋
ครับครับ
ทีนี้
อ
น้องจูเนี่ยครับมันก็มันก็จะมีส่วนที่เป็นโครงสร้างหลักๆเนี่ยอยู่สามตัวครับก็คือเป็นตัวที่เป็นฟองน้ำที่เป็นเรื่องของการแข็งเลยมีสองชิ้นฮะอยู่ด้านบนซ้ายกับขวาส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นท่อฉี่เ
ครับ ครับ อืม
ครับ
พราะฉะนั้น
อ่า
ในหนึ่งดุ้นตรงเนี้ยครับมีฟองน้ำสองมีท่อฉี่หนึ่ง
ครับ
อืม
มันจะมีเอ่อเป็นเนื้อเยื่ออยู่ครับหุ้มไอ้ตรงท่อที่เป็นเอ่อฟองน้ำสองท่อนตรงนั้นแหละครับเรียกว่า
ครับ
ครับ
tunica albuginea ครับซึ่งปกติไอ้ตัวเนี้ยจะทำหน้าที่เรื่องของการแบบอนุญาตให้แบบเอ่อเลือดไหลเข้าไหลออกอะไรอย่างเงี้ยครับทำหน้าที่ร่วมกันหลายส่วนครับเพื่อให้เกิดการแข็งตัวเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นอย่างเช่นในขณะที่กำลังแข็งตัวอยู่
อืม อืม
ครับ
อยู่ๆอ่าไปกระแทกเงี้ยหลุดออกมาแล้วกระแทกกับขอบโต๊ะขอบเตียงขอบอ่างเงี้ย
ครับ
ครับ
ฉีกขาดไอ้เนื้อเยื่อที่มันคลุมไอ้ที่เป็นฟองน้ำตรงเนี้ยครับมันเกิดการฉีกขาดฮะ
ครับ อืมอืม
พอมันเกิดการฉีกขาดปุ๊บเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะได้ยินเสียงฮะซึ่งการได้ยินเสียงเนี่ยก็คือในตำราฝรั่งเขาเขียนว่ามันเป็น
อืม
popping sound ครับก็คือเป็นเสียงเป็นเสียงป๊อปครับให้นึกถึงว่าเหมือนมีแตงกวาอยู่อันหนึ่งแล้วเราหักครับมันจะมีเสียงป๊อปแบบเป็นเสียงที่แบบเกิดการฉีกขาดของ
โอ้โฮ ครับ
หมอครับ
เนื้อเยื่อครับ
โอ๊ย
หมอครับ เสียวท้องน้อยครับผม
ครับผม
ใช่ๆ
<chuckles>
ๆ ฟังไปด้วยแล้วมันหวาดเสียวคุณหมอ คือรู้ว่ามันต้องเจ็บมาก
อืม
ๆ อะ
ครับ ผมหด กลัวหมดแล้วเนี่ย
เออ แต่นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้จริงนะคุณผู้ฟังครับ
อือฮึ
เขาเขาเรียกว่า blunt trauma ครับก็คือเป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากการกระแทกอะครับ
ครับ
ครับ
ก็นึกถึงว่าเรามีรถบัสหนึ่งคันเนี่ยแล้วเราจับรถบัสเนี่ยวิ่งแล้วก็กระแทกกับอัดกับกำแพงอย่างเงี้ยครับ
โอ๊ยครับ ๆมัน
ซึ่ง
อืม ๆ
โดยส่วนใหญ่มันก็เกิดโดยการหักกลางลำหรือว่าอาจจะเกิดที่โคนก็ได้ฮะ
ครับ
ครับ
มันขึ้นอยู่กับขนาดด้วยขึ้นอยู่กับท่าทางด้วยการ
อื
อืม
โค้งโค้งงอด้วยท่าทางในการมีเซ็กก็มีผลนะเพราะฉะนั้น
ม ครับๆแสดงจริง ๆว่าทั้งลำน่ะคุณหมอ จริง ๆ มันสามารถหักได้หลายจุดเลยใช่ไหมครับ แล้วแต่เหตุการณ์ที่มันไปเจอ
ใช่ฮะมันขึ้น ใช่ฮะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าสมมุติว่าเรานึกถึงรถบัสเนี่ยมันก็หักตรงกลางใช่ไหมฮะไอ้นั่นคือ
ครับ
อืม
เป็น common เลยแต่ในกรณีของหักแนวดิ่งฮะซึ่งไอ้ไอ้เนื้อเยื่อตรงเนี้ยถ้านึกไม่ออกเนี่ยก็คือนึกถึงเราไปกินอาอาหารญี่ปุ่นแล้วกันแล้วมีตะเกียบที่เรายังไม่ได้ฉีกอะครับ
ครับ อา ครับ
อืม
นึกออกไหม
ครับ
อืม
หักแนวดิ่งก็คือฉีกตะเกียบออกจากกันนะครับ
อ้า
โอ๊ ยโอ๊ย
ประมาณนั้น
โอ๊ย
อืม
มัน ช
ใช่
มันจะเกิดได้จากสาเหตุยังไงอะคุณหมอมันมัน
มันฉีก เออมันแบ่งแบ่ง แบ่งเป็น สอง ฝั่งอย่างงั้นเลยเหรอ
เออ ๆ มัน มัน มัน
เอเลี่ยนแล้วนะ
ใช่ฮะแต่ถามว่าเราเห็นแผลจากข้างนอกไหมเราไม่เห็นนะฮะเพราะว่าไอ้เนื้อเยื่อตรงนี้เนี่ยมันมีผิวหนังปิดอยู่ใช่ไหมฮะ
อา
ครับๆ
แล้วทีนี้เนี่ยเราจะทราบได้อย่างไรว่ามีการหักของน้องจูหนึ่งแหละในระหว่างที่ทำกิจกรรมในขณะที่กำลังแข็งมีเสียงหัก
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นสังเกตได้อย่างคือเขาจะปวดรุนแรงครับเป็น severe pain กำลังมีกิจกรรมตรงนี้อยู่
ครับ
แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของลักษณะของอวัยวะเพศครับจากเดิมที่แข็งตึงตรงอย่างเงี้ยมันจะพับนิ่มแล้วก็ไม่แข็งเลยฮะแบบเหมือนกับเราอ่าลูกโป่งโบโซ่ครับเราหยิกนิดนึงให้มันลมรั่วออกเนี่ยมันก็แบบแฟบเลย
ครับ มันก็ฟยู่ไปหมดเลยใช่ไหมครับ
แฟบ มันก็ยู่เลยใช่ฮะ
คร
โอ้โฮ
ั บ ๆ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยคือจะมีลักษณะของการ swelling หรือว่าการบวมอย่างเงี้ยการแดงการช้ำเป็น
ครับๆ
ecchymosis เป็นรอยม่วงๆเหมือนเราห่อเลือดอย่างเงี้ยครับเหมือน
ครับ
อืม
ที่เวลาเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยครับ
ๆครับ
ครับ
โดยส่วนใหญ่เนี่ยกระจูหักเนี่ยคือเราจะเจอแต่หักกลางเนี่ยเราเราจะไม่ค่อยเจอแบบหักแนวยาวครับ
แล้วอย่างสาเหตุนี้เนี่ย มันน่าจะเกิดจากอะไรอะครับคุณหมอ?
อา
คือจริงๆไอ้ตัวเนื้อเยื่อตรงเนี้ยครับมันรับแรงยืดแรง
ครับ
แรงแรงที่กระทำอย่างเงี้ยได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับแต่สาเหตุหลักๆละกันส่วนใหญ่ก็มาจากการมีเพศสัมพันธ์นี่แหละครับ
ครับๆ ครับ
Woman on top หรือว่าอ่า cowgirl หรือว่าอะไรเนี่ยถ้าพวกเนี้ยทำให้หักมากที่สุดแล้วฮะคือเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่อนข้างเยอะเลย
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับที่ทำให้เกิด
อ
อืม
ท่านี้ที่ที่ที่หักเนี่ยจากท่านี้นะครับ
ืม อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นฝ่ายที่เป็นผู้ชายเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึงอาจจะต้องเอ่อเขาเรียกว่าจับเอวของฝ่ายสาวนิดนึงหรือว่าฝ่ายรับนิดนึงนะครับก็
ครับครับ อืม
อืม
ช่วยช่วยช่วยแบบไม่ให้แบบ
จะได้ควบคุมไปด้วยกัน
ใช่ครับท่าต่อไปที่ที่จะโดนได้เลยคือท่า doggy
Doggy เราเป็นคนคุมเกมไม่ใช่เหรอคุณหมอ
อืม
ใช่ฮะใช่ฮะแต่ก็มีก็มีได้เหมือนกันเพราะ doggy นี่ประมาณเอ่อยี่สิบเก้าสามสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันที่ว่าทำให้เกิดใช่ครับต้องเข้าใจว่าแต่ละคนเนี่ยผู้ชายผู้หญิงเนี่ยเอ่อไม่เหมือนกันผู้ชายบางคนเอ่ออวัยวะเพศอาจจะโค้งอีกแบบนึงอะไรเงี้ยอาจจะไม่เหมือนกัน
โอ้โฮก็เยอะเหมือนกันนะ อาครับ
อ๋อ
ซึ่งบางครั้งเนี่ยซึ่งถ้าองศามุมต่างๆเนี่ยบางครั้งอาจจะไม่เหมือนกันบางครั้งมัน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 พลาดไปมุมพลาดไปนิดเดียวเองเงี้ยหลุดออกมาสอดกลับเข้าไปไม่ตรงที่เดิมอย่างเงี้ยครับกระแทกอัดเข้าไปครับก็มีโอกาสที่จะหักได้บางครั้ง
รูปทรงไม่เหมือนกัน ครับ
อืม
มันเกิดมันอาจจะเกิดการที่แบบเอ่อเมื่ออารมณ์พาไปเข้าสู่ระยะที่แบบหยุดไม่ได้เข้า plateau phase อย่างเงี้ยหยุดไม่ได้ปุ๊บก็ต่อเนื่องบังเอิญหลุดออกมาอวัยวะเพศดันไม่ตรงร่องเดิมไม่ตรงรูเดิม
อืม ๆ ครับๆอืม อา ครับ
อืม
กระแทกลงไปฮะก็คราวนี้แหละครับก็ไม่แข็งเลยณตอนนั้น
อืม อา
เพราะฉะนั้นต้องระวังนะ
นะครับ ใช่
แต่ต้อง
อืม
ใช่
ระ ระวังอารมณ์ระหว่างกัน
ซึ่งซึ่งซึ่ง ถ้าเกิดอาการอย่างนี้ขึ้นนะครับมีการปวดรุนแรงแล้วก็เกิดการ
ครับ
collapse ทันทีเลยแบบอ่อนตัวทันทีเลยเนาะก็แนะนำเลยฮะปฐมพยาบาลก่อนเลยขั้นแรกก็คือ
ครับ ยังไงอะคุณหมอ?
ประคบเย็นลดปวดกินยาแก้ปวดก่อนแล้วก็รีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดครับการที่เกิดการฉีกขาดตรงนี้เนี่ยคือหมอเนี่ยจะเป็นคนที่แบบตรวจดูอีกครั้งนึงนะครับประเมินความรุนแรงครับต้องดูว่าเอ้ยต้องผ่าตัดหรือเปล่าหรือว่าไม่ต้องผ่าตัดเล็กน้อยสามารถที่จะใส่เฝือกได้เอ่อให้ยาแก้ปวดบรรเทาอาการได้
ครับ ครับ เดี๋ยวๆ ๆ หมอแป๊บหนึ่งนะครับ ใส่เฝือกได้ด้วยเหรอครับ?
จริงๆคือใส่เฝือกเนี่ยเราไม่ได้ใส่เพื่อรักษาเรื่องของกระดูกอย่างเดียวฮะในกรณีที่เราไม่ต้องการให้เกิดการเขาเรียกว่าการขยับใช่ฮะเราก็สามารถที่จะใส่เฝือกได้ฮะซึ่งถ้าสมมุติว่ากรณีที่ต้องผ่าตัดอย่างเงี้ยครับก็อาจจะต้องรีบผ่าเลยคือผ่าภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงได้ยิ่งดีแต่จริงๆแล้วอาจจะได้ถึงเจ็ดสิบสองชั่วโมงครับถ้าเราไม่ไม่รีบผ่าตัดเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นแผลเกิดเป็นการสมานมันผิดปกติไปซึ่งอนาคตเนี่ยมันอาจจะเกิดการโค้งงอที่ผิดปกติอย่างเช่นในกรณีใช่ครับ
ครับๆ มันขยับ อื ม ๆ ๆ ๆเข้าใจแล้วครับ ครับ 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 อาผิดรูปอีกอืม คุณหมอครับ แล้วพอไปถึงมือหมอแล้ว หลังจากที่มีการผ่าตัด หรือว่ารักษาด้วยแพทย์เรียบร้อยแล้วเนี่ย โอกาสที่จะกลับมาเป็นเหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นปกติ มันมีโอกาสขนาดไหนครับ?
มันขึ้นอยู่กับความรุนแรง
ครับ
ด้วยนะครับ
ถ้าอุบัติเหตุไม่รุนแรงมากปานกลาง ระยะเวลาในการรักษาโดยประมาณแล้วครับ
อืม
เขาเรียกว่าเป็นการหายของเนื้อเยื่อเป็นการ healing นะครับเป็น process ปกติก็อยู่ที่ประมาณก็สี่สัปดาห์ถึงหกสัปดาห์ครับก็ตีว่าประมาณเดือนเดือนครึ่งก็กลับมาเป็นปกติมันก็มีคนที่แบบกลับมาแล้วแบบสามารถใช้งานได้ปกติแต่มันก็มีเหมือนกันนะอย่างเช่นบางคนอย่างเงี้ยปรากฏว่าเมื่อซ่อมแซมแล้วอะไรแล้วถึงหมอแต่ปรากฏว่าตอนหลังเนี่ยไม่สามารถกลับมาแบบแข็งตัวได้อย่างสูงสุดเหมือนตอนที่ตัวเองเคยทำได้อย่างเงี้ยครับ
ครับ ก็ต้องเป็นหลักเดือนอะเนาะ
อืมไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ๆ
เหมือนเดิม
ยกตัวอย่างเช่นผ่าตัดมันฉีกขาดอย่างเงี้ยครับมีการฉีกขาดมีการบวมอะไรจริงอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าเออไม่ต้องซ่อมแซมนะมันขาดเล็กน้อยอย่างเงี้ยก็อาจจะกลับมาแบบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่บางทีแบบมันฉีกขาดเยอะแบบต้องเย็บแบบเนื้อเยื่อนี้ต้องเย็บแบบเส้นเลือดนี้ด้วยต้องเย็บอันนี้ด้วย
ครับ ครับ
อื้อฮือ
อะไรเงี้ยคือแบบเยอะอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบต้องคุยกันเพื่อประเมินเขาเรียก
ครับ
อือๆ ๆ ๆ
ว่าความรุนแรงนิดนึงครับปัญหาคือหลายคนที่พอเกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้นเนี่ยครับสมมติไม่ได้ไปเจอหมออาจจะเล็กน้อยอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ครับ ๆ
ก็ อาจจะหายได้เองฮะเพราะพวกนี้มันเป็นเนื้อเยื่อมันก็มีการสมานมีอะไรได้
ครับครับ
ครับผม
ได้ด้วยฮะแต่มันอาจจะมีสิ่งที่จะตามมาครับอย่างเช่นมีพังผืดเกิดขึ้นอย่างเงี้ยครับหรือว่าทำให้เกิดการดึงรั้งอย่างเช่นบางคนเนี่ยอวัยวะเพศปกติดีไม่มีปัญหาแต่มีพังผืดอยู่ในอวัยวะเพศปุ๊บกลายเป็นว่าพอตอนแข็งตัวปุ๊บแข็งแล้วเจ็บฮะ
อืม
อ
อ๋อแล้วมันจะมี
หรือว่า
ืม
อาการ เอ่อ ลักษณะมันผิด ผิดรูปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ฮะ
คุณหมอ?
มีเซ็กซ์แล้วมันเจ็บอย่างเงี้ยครับคือหรือว่าอวัยวะเพศผิดรูปไปเลยอย่างเช่นแทนที่จะแบบตรงๆหรือโค้งๆนิดๆอย่างเงี้ยกลายเป็นโค้งแบบเป็นตัว
อืม
L โค้งเป็นตั้งฉากอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมี
ครับ ๆ
โอ้โฮผิดรูป
ผล แต่อาจจะมีผลใช่ฮะมันการผิดรูปเนี่ยหรือ deformity พวกนี้อาจจะทำให้เกิดเขาเรียกว่าความยากหรือว่าสมรรถภาพในการที่จะแบบมีเพศสัมพันธ์มันก็ลดลงครับ
อืมๆก็ต้องระวังระมัดระวังมากยิ่งขึ้น
อืม ครับผม
อืม นี่ตอนนี้มีคนบอกว่า นี่ฟังอังคารคลุมโปงยังไม่เกร็งขนาดนี้เลยนะคะ
ครับผม สุภาพบุรุษทั้งหลายครับ
<chuckles>
ถ้ากินจินตนาการไปกับผมเนี่ย
ใช่
คือผมรู้สึกว่า โอ้โฮ ถ้าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับเราน่ากลัวมาก
เนาะ
การช่วยตัวเองเนี่ยมันทำให้เกิดอาการบาดเจ็บแบบนี้หรือจูหักได้ไหมครับ?
ตรงเนี้ยเกิดได้เหมือนกันฮะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> ที่
อ๋อห้า
อา
เกิดแล้วก็ใช่ฮะแต่โดยส่วนใหญ่
เปอร์เซ็นต์
ก็มีเปอร์เซ็นต์อยู่
มักจะเกิดที่แบบว่าค่อนข้างที่แบบเอ่อพิสดารหน่อยอย่างเช่นเอ่อช่วยแบบตัวเองแบบแรง
ครับ
จะเป็นหมันไหมครับ เกี่ยวไหม?
ๆอ่าต้องต้องมองอย่างนี้ก่อนฮะก็คือว่าอวัยวะเพศชายเนี่ยมันก็คือไมโครโฟนกับลำโพงสองดอกใช่ไหมฮะ
ครับ
อาครับ
ครับ
ถ้าไมค์มันหักเนี่ยแต่ลำโพงยังอยู่ดีเนี่ยลำโพงก็ยังสามารถผลิตน้ำเชื้อได้ฮะ
ครับ
อ๋อ สูญ เสียหายคนละ
อ่า
ๆอืม
บริเวณกัน
ใช่ทีนี้ต้องไปดูว่าเอ่อไอ้ที่อุบัติเหตุที่ผ่านมาเนี่ยมันมีผลต่อเรื่องการฉีกขาดของท่อปัสสาวะท่อที่อสุจิเคลื่อนที่หรือเปล่านะครับถ้าไม่มีก็ไม่มีปัญหาอะไร
อืมครับ ครับ
ถ้าสมมติว่าเอ่อท่อดีอะไรดีแต่มีผลต่อการแข็งตัวเนี่ยเขาก็ไม่สามารถร่วมเพศครับก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการสืบพันธุ์ได้แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเป็นหมัน
อื
อืมเคลียร์นะ
ม
นะครับ
วันนี้
อืม ๆ อันนี้ก็ได้ ได้ความรู้เลยนะจริง
ครับ
ๆ มัน มันเป็นเรื่องเขาเล่าว่า จนกลายเป็นประเด็น
ใช่
แล้วก็เรามาเคลียร์กันเลย
นี่คุณหมอบอกว่าช่วยตัวเอง ถ้าเรารุนแรงไปหรือผิดพลาดอุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา อยู่ที่ความระมัดระวัง
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีเซ็กซ์กันเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ว่าการทำให้มันพิสดารมากไปเนี่ย
ครับ
มันอาจจะทำให้คุณบาดเจ็บได้
อืม ก็ต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้น
ใช
โอ่เค ประเด็นนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะครับ
E F M Gentleman Man Man คุยกันครับ